สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน วันนี้อยู่ในเกม The Finals เห็นเขาบอกว่ามันคือเกมหมาว่าที่เกมหมาในอนาคต ซึ่งไม่รู้ฮะว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ก็ต้องมาลองดู คืออันนี้คือครั้งแรกเลยนะ เห็นไหมไม่มีตังค์ไม่มีเวล ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง ทีนี้ก่อนหน้านี้คือก็เห็นว่ามันมีทั้งสอน tutorial มีทั้งให้บิวตัวละครที่เราอยากเล่นนะฮะ มี 3 ไซส์เลยด้วยกัน มี light มี medium มี heavy แต่เห็นรู้สึกความรู้สึกนะ รู้สึกว่า medium เนี่ยน่าจะเล่นง่ายสุดละ ไม่รู้ดิ ตัวเล็กมันก็ ดูแบบไอ้เนี่ย แต่ดูปืนที่เขาใช้ดิ มันเป็น submachine อะรู้สึกว่ามันจะต้องรัวมากๆแน่ๆเลยแล้วผมแม่งไม่แม่น ดังนั้นก็เลยคิดว่าเลือก medium มาดีกว่า อีกอย่างหนึ่งที่ไม่เลือก heavy เนี่ย คือ heavy มันเป็น heavy machine นะ มันเป็นปืนอันโตโต แต่ผมรู้สึกว่าตัวมันใหญ่อะมันน่าจะโดนยิงง่ายไปหน่อยไม่รู้นะว่า hitbox เนี่ยมีส่วนเยอะขนาดไหน แต่ผมรู้สึกว่าเอากลางๆแบบมนุษย์คนปกติเนี่ย ผมก็โอเคแล้ว เราจะมาดูกัน1เกม แค่1เกมใน The Final ตอนนี้มันมีอะไรกันบ้างไปแล้วเราจะมาดูกันว่าตัวเกมเนี่ยมันมีอะไรที่มันแตกต่างจากเกมยิงเกมอื่นยังไงวะ ซึ่งสนใจมากเลยนะ ที่ระบบฟิสิกส์เกมหานี่นี่คือแบบค่อนข้างที่จะ <laughs> สมจริง แต่ที่น่าสนใจที่สุดก็คือระบบพังทลายฮะ แม่งพังทุกอย่างที่ขวางหน้า เห็นในตัวอย่างแล้วมันน่าที่จะเอามาลองทำด้วยตัวเอง ความรู้สึกบ้านถล่มทลายแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมมันเป็นยังไงวะ ก็ต้องมาหาประสบการณ์ด้วยตัวเองนะฮะว่าแม่งเป็นยังไง เอาละครับผมก็จากที่โหลดเสร็จมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถึงหน้าเลือกตัวละคร ซึ่งดูจากทรงแล้วเนี่ยทุกคนทำไมนี่มันมีกางเกงอื่นด้วยอะแต่ไม่เป็นไรหรอกมันเหมือนกันแหละมันเหมือนกันแหละได้อยู่เล่นได้อยู่ไอ้นี่อะไรหาอะไรวะเนี่ยไม่ได้ดูอะไรมาเลย แล้วเมื่อกี้นี่ด่าเลยนะ ลาสเวกัสป่ะ The Socialite The Kingfish The Vogue อ๋อแล้วทีมเราทีม The Vogue ใช่ไหม ใช่ใช่ฮะ ระบบการควบคุมก็จะเหมือนเกมอื่นๆปกติกดชิปวิ่งอ่ะโอเคไป ผมคิดว่าเกมมันก็น่าจะเล่นเหมือนกับเกมอื่นๆแหละ อันนี้คืออะไร พอเหยียบแล้วบินเลยเนาะ เอาเลยเต็มที่เลยลูกแล้วยิงถังทำไมวะถังมีอะไรวะ กดปุ่มอะไรวะ กด F คล้ายๆกับเกมอื่นๆ แล้วไอ้นี่มันคือถังอะไรวะ มันเหมือนถังดับเพลิงอะ เฮ้ยอ๋อเฮียกดยิงงี้อ้าวยิงโดนไหมเนี่ยอ้าวไม่โดนเลย ไอ้เหี้ยอย่างน้อยกูก็ได้คิว เออ เอา กูตายโอเค กด Q Q คืออาวุธอะไรวะเนี่ย อ๋อ คือ healing beam อ๋อ ตามชื่อเลย โอเค โอ้ย เพื่อนก็มี โอ้ยิงไม่โดนเลย คือแบบ ไม่เหมาะ ไม่ใช่ว่าเกมนี้ไม่เหมาะหรือปืนนี้ไม่เหมาะกับผมนะ ไอ้เหี้ยผมนี่ไม่เหมาะเกมที่ดีแน่เอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่2 คิว2 คิว2 คิวน่ารักอ่ะไปต่อไปต่อ เกมนี้มันก็ไม่ได้เป็นเกมที่แบบว่าโหดร้ายกับผู้เล่นขนาดนั้นนะเนาะคือแบบ นึกว่าจะเป็นประเภทที่แบบว่าอะไรอะ ติดอ้าว นึกว่าจะเป็นเกมประเภทที่แบบ จับต้นชนมั่วไปหมดเลยอะไรเงี้ยแบบคนใหม่ก็เจอพวกมหาเทพอะไรอย่างงี้ได้อะไรเงี้ย คนใหม่เจอแบบ พอเข้ามาปุ๊บเจอคนเก่าๆปุ๊บเงี้ยกลายเป็นมหาศึกคนชนเทพเลยอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยแล้วแบบอ้าวกูเล่นยังไงล่ะเนี่ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอายิงเปิดดิ แอซิดสวยพี่ ไอ้ที่เพื่อนร่วมทีมนี้แม่งของจริงแบบ น่าจะมีประสบการณ์จากเกมอื่นมาแต่ซึ่งเราไม่มีไง เราก็ต้องอาศัยพึ่งแบบแต้มบุญชาวบ้านเขาอะไรเงี้ย อันนั้นเอ้ยไอ้เหี้ย อันนั้นตัวเล็กเหรอ เฮ้ยเหี้ยมันถืออะไรวะน่ะ เฮ้ยเหี้ยมีคนถือค้อน ไอ้เหี้ยมีค้อนด้วยแล้วกูโดนอะไรเนี่ยโอ้โหหลังดอกเนี่ยทำไปเล่นไป จะว่าไปของอื่นที่มันเรามีเนี่ยมันมีอะไรบ้างไอ้เหี้ยนี่คืออะไร อันนี้คือระเบิดกาวเหรอ มันคือกาวใช่ไหมหรือโฟม ก็ได้เอาแล้วนี่คืออันนี้คืออะไรอ๋อ อันนี้คือ touch pad ไอ้ jump pad ตามชื่อเหมือนไอ้ตัวใหญ่ๆเมื่อกี้ที่เราโดดขึ้นมาเอ้ยโดนแล้ววะ
Hello.
เอ้ยเหี้ยลืมอ้ากูโดนอะไรเนี่ยเอา โอ้เพื่อนแม่งฮิวสุดจริง เพื่อนแม่งฮิวสุดจริงโอ้ ขอบคุณเพื่อนมากจริงโอ้ถ้าไม่ได้เพื่อนนี่คือเกมอ่ะบอกเลย เนี่ย คือโอ้โห ลูกพี่ชื่ออะไรเนี่ยชายเย่ชายเย่อะไรสักอย่างหนึ่งเอาไปเลยเอา MVP เกมนี้ไปเลย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเรานี่ทำงานเป็นทีมมันจริงๆว่ะเฮีย ทีมงานคุณภาพ โอ้โห เพิ่งสังเกตเนี่ยว่าฝั่งนู้นตัวใหญ่2เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลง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  โอ้ พี่คนเกาหลีนี่ก็เดือดเหมือนกันนะเอาเรื่องเหมือนกันนะ พูดถึงอะ ฮะพี่คนเกาหลีนี่เอาเรื่องนะ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง อันนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ Wall 2 กัน ก็คือน่าจะเป็นกล่องเงินอันที่2ใช่ไหมซึ่งอีกประมาณสัก50 เมตรถึง50 เมตรจากตรงนี้น่าจะอยู่ในตึก อันนี้โอ้ อ้าวไม่มี fall damage ว่ะเออเอาเยี่ยมดิ เอาง่ายเลยทีนี้เข้าง่ายออกง่ายเลยทีนี้ อยู่ข้างบนมันใจนี่เกินไปไหมวะ ถ้าอยู่เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ชุบขึ้นมาก่อน พอจะดูออกอยู่ว่าของเนี่ยชุบมันคือที่ชุบพอดูออกอยู่ โอ้เมื่อกี้แม่งวิ่งเข้ามาแบบทะลุมาเลยอะทะลุทะลวงมาเลยอะ เชี่ยยังดุเดือดเอ้ยโดนอะไรวะ โดนอะไรโดนอะไร โดนอะไรเพื่อน นี่รับฮิว รับฮิว นี่แน่เฮ้ยเชี่ยทำไปเล่นไปเดือดนา ยังเดือดอ่ะ นี่เพื่อนฆ่าไป7อ่ะเชี่ยยังเดือด อีกคนนึงแม่ง supporter เฮ้ยไอ้ อ๋อลืมไปไม่มี fall damage โดดอย่างมันเลยทีนี้ <laughs> ไม่ดูเลยข้างนอกแม่งระเบียงหรืออะไร
Their game plans because a surprise is coming their way.
อ้าวเข้าเหรอ โอ้ตายแล้วตายแล้ว อะไรอะ Mega Damage Incoming คืออะไรวะอันนี้
The arena is about to become a perilous playground.
Active มันคืออะไรอ่อนมันคืออะไรฮัลโหล เอ้าติดอะไรวะเอ้ามีกระจกเหรอ <laughs> มีกระจกจริงด้วยเฮ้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 ย เอ้า โอเคกูได้ใช้ jump pad ก็ตอนนี้แหละ เอาวางงี้ใช่ไหม โอเค โอเค อ๋อมันใช้อย่างนี้ ทำไมเสียงเหมือนมีใครอยู่แถวนี้หรือว่ามันคิดไปเอง โอ้โห โอ้เอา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 อะไรวะ เออ เอาเอ้ยเฮ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ โอ้ยเหี้ยอีกแล้ว กลับขึ้นมาแล้วอ้าวลงเลยเอออ้าวยิงใครตายไปวะ ไม่เกือกตายแอะ อ๋อตายปุ๊บก็จะเป็น รูปปั้นโชว์หลาอย่างนี้เลยเฮ้ย เฮ้ยเชื่อนชูบน่ารักเอากูตายเอายัง ดูดิบ้านเมืองพังหมดเลยพังชิบหายกันไปหมดแล้ว กระสุนมาหมดตอนนี้พอดีอีกโอ้โห เอ้ยนู่นเฮ้ยเจียไม่ใช่แค่นู่นมันวิ่งมาแล้ว มันยืดแล้ว โอ้โหเฮ้ยเชี่ย ไอ้ยา ชนะว่ะ เฮ้ย ชนะว่ะ Winner the Walk เชีย โอ้ยแม่งทั้ง support ทั้งค่าโอ้ทีมแม่งสุดยอดอ่ะไอ้นั่นน่ะคนซ้ายมืออ่ะไอ้ชาเยอะไรเนี่ยนะ อ่านถูกไม่ถูกวะไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันโอ้แต่เดือดมากเดือดมากเกมแม่งเดือดมาก เกมเดือดจริงเกมเดือดมากเลย ก็ได้ EXP นี่ไงก็ Player ได้หมวกใหม่ แล้วก็ Battle Pass ก็ได้เลเวลเพิ่มขึ้นอ๋อมีเลเวลของอาวุธมีเลเวลของไอเทมที่ใช้ด้วยนะเอาดูสิแม่ขึ้นหมดเลยดูดิ อ๋อนี่ไงปลดล็อก Heavy Build ผมรู้สึกว่าตัวกลางมันสนุกดีตัวกลางสนุกดีเอาไว้ค่อยว่ากันทีหลังตอนแรกว่าจะเกมเดียวพอ อีกสักเกมมาอีกสักเกมอีกสักเกมอีกสักเกมอ้าวเฮียแล้วทีมฉันไปไหนหนึ่งโอ้แล้วพี่แกถือ sniper ด้วยเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไงโอ้โห บอกเลยสุดๆอะทีมเนี้ยบอกเลยว่าทีมนี้ตัวตึงบอกเลยตึงจัดอะตึงเปรี้ยตึงยิ่งกว่าหนังยางอีก The Big Splash The Kingfish The Talk Show The Walk อีกแล้วอ่าฮ่า บอกเลยว่า The Walk เนี่ย คุณภาพครับแก้ว เอาละ พอจะเริ่มเล่นเป็นบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเรื่องปืนเนี่ย <laughs> สำคัญเลย เรื่องปืนนี่ไม่รู้จริงๆว่ามันจะเล่นยังไง เฮ้ยสไปเดอร์แมน เฮ้ยร้ายกาจอะ ทำเล่นไปร้ายกาจนั่นน่ะเอาเฮ้ยเอาอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ เอานี่ไหมอะ เฮ้ย เอาเฮียระเบิดหัวกูเฉยเลย โอ้โห โอ้โห .357 ยิงยากชิบหาย เฮ้ยโอ้ยอันนี้ก็.35เหรอเฮ้ยเอาดิเอาดิ เอาดิเฮ้ย เฮ้ย เฮีย อ้าว หนีก่อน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 
The doctor ordered another vault.
โอ้โห ไม่นึกว่าจะยิงยากขนาดนี้
Really come out swinging today, and now we've got our first elimination.
จริง
That's right, June.
โอ้อยู่ข้างล่างเลยอ่ะ
I didn't even hear what you said.
โอ้.35ยิงยากยิงยากจริง
Money in the bank for the tough shells.
อะ เพื่อนโดนอะไรอ่ะ เราไปชุบไหมไปชุบดีกว่าชุบดีกว่า โอ้นั่นไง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  ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเพื่อนโดนอีกแล้วมัวแต่ชุบ โอ้โหเลิกเลิกเลิกลูกเลิกเลิก เลิกนะลูกเลิก <laughs> ตายปุ๊บก็เปลี่ยนไป AK นะลูกนะฮะ ดูแล้วแบบใช้ชีวิตลำบากลำบาก โอ้ดูดิเฮ้ย มึงใครเนี่ย
In the books from the top shelves.
โอ้โห
A shiny new vault just spawned.
มึงใครกันเนี่ย
Gets to it first.
เปลี่ยนปืนก่อนอ้าวอย่าเพื่อน สวัสดีครับท่านผู้ชม สุดหล่อ เอา ถ้าในเมื่อปืนไม่ได้ก็เอาศอกมหาชนเฮ้ย อ้าวเฮ้ยแล้วทำไมเพื่อนกูเดือดจังอะเฮ้ยวิ่งไปไหนอะ โอ้ยมีคนฝากตังค์อ๋อ
Kingfish don't stop. That's a deposit.
ก็คือตอนนี้เพื่อนกูกับกูเนี่ยไม่เอาอะไรแล้ว <laughs> ไปนู่นแล้ว <laughs> เฮ้ยมาแล้ว เอาดิ ไม่เน้นโดน ไม่เน้นโดนยังเน้นเอามาลงไปอย่าไปยุ่งกับกู
May not grow on trees, but a new vault.
แล้วเอาไงกันต่อเพื่อน ไม่งั้นเราจะตายกันหมดเอ้ยมาแล้ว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  โอ้โหกูติดอะไรกูติดเตียง <laughs> กูเป็นผู้ป่วยติดเตียง <laughs> โอ้โห กูขยับไม่ออกเลยทีนี้กูติดเตียง ไหนดูดิสไนเล่นยากไหมโหเล่นยากอยู่นะ เล่นยากปะ แล้วก็เล่นก็เลย ตัดภาพไปที่คนหนึ่งแล้วก็โดนส่งกลับมาที่สไนก็เท่ากับว่า <laughs> ไหน AK กู ทำไมเป็น.35อยู่วะ เฮ้ย ไม่เอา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 ไม่ยุ่งกับพี่หรอก เดี๋ยวกูตาย บอกเลยนะ โดน เมาส์หลุดเฟรม
To fight for in the arena.
เอ้าเอ้าเอ้า โอ้ ทำไมเมาส์หลุดเฟรมบ่อยจัง เอาเลยพี่เอาเลยเอาพี่เอาเลยพี่ถ้าพี่จะโดดอย่างเงี้ย ลงมาข้างล่างดีกว่า <laughs> ลงไปแล้วข้างล่างดีกว่า <laughs> ไม่ไหว.35แม่งเกินไปจริง <laughs> ไม่ใช่พวกแม่งเล่นไม่ได้ <laughs> ไม่ไหวอ่ะ เพื่อนตื่นแล้วเพื่อนพับจอกรรมกร <laughs> เดี๋ยวนะเพื่อนฝากตังค์แล้วอ่ะเพื่อนคนนู้นอ่ะใช่ปะเออใช่แล้วเราทำอะไรกันอยู่เนี่ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะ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 ระเบิดมีไว้ทำอะไรปลา
Vault has appeared in the arena.
กันไว้ก่อน <laughs> กัน <laughs> ปลากันตัวเองทำไมวะ ถังแก๊สมีทำไมใช้สักอย่างนึงเออบึ้มข้างบนทำไมวะเฮ้ยโอ้รวย อะไรเนี่ยไม่รู้ จุดฝากมันมีเวลาจำกัดด้วยอ่ะถึงว่าทำไมว่าจุดฝากมัน ไม่ค่อยอยู่ที่เดิมแบบแม่งชอบหายอะไรเงี้ย เฮ้ย เอ้ย เออเอาดิเอ้ยเคียรวยโอ้
Risky business. A contestant from the Vogues is carrying quite a tidy sum.
อัก มันรวย
Bank soon, they'll be a too tempting target.
เฮ้ยเอามานี่เอามานี่เอา AKM มานี่ <laughs> ไม่ไหวแล้ว
I hope ready for a surprise here.
เฮ้ย มันยิงใครไม่ตายเลยอ่ะ <laughs> โดนปะขอดูแป๊บนึงได้ปะ
This is going to be very interesting.
ไม่โดนเลย มันยิงยากอ่ะสไนยิงยากอ่ะดูแล้วมันยิงยากอ่ะ
The arena is set for quite the show as each eliminated
แต่ไม่รู้นะว่ามีเรื่องของความเร็วกระสุนหรือเปล่า
spectacularly exit.
แต่ดูแล้วน่าจะยิงยากอยู่ โอ้โหไม่ต้องพูดถึงไอ้.35เลย พูดถึง AK เนี่ย AK ก็ยังยิงไม่โดนเลยเดี๋ยวดูดิ โอ้ย2แม็กเก็บไปกี่ตัว เฮ้ยมีคนฝากไม่ทันใช่ปะ กี้เนี่ย โอ้แต่พอเราเปลี่ยนมาเล่นในตัวเรื่องของแบงก์อิดเนี่ย ไม่เอาทีมเลยนะ <laughs> พอมาเล่นแบงก์อิดปุ๊บแบบคือไม่เอาทีมเลยอะ
Our Dead Go Boom event remains active, our contestants can still offer a less than genuine ta-ta for now. If they are eliminated.
เฮ้ยเฮ้ยยา เฮ้ยยา ลงไปเอาตังค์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  อันนี้ 2,000 3,000 เอ๊ ฝากในตึกนู้นเหรอ ค่อนข้างไกลอยู่นะ
We're halfway through the round and there's been plenty of action.
เฮ้ย
Let's see how the next half.
เอาตายตาย
Half is going to be packed with suspense. I can hardly contain myself.
ผิดเลยหนูเจอพี่ถือ AK ผิดแล้ว เอาฝาก เฮ้ยเฮียไข่วะ
Throwing goo grenade!
That's a deposit from the big splash.
โอ้โห ตาย
Hold on, folks. A contestant from the Tough Shells is a walking gold mine. It's either bank or bust for them.
ไอตาที่แล้วอ่ะกูมาจากไหนเนี่ยฮะ ตาที่แล้วที่กูยิงไปกูมาจากไหนเนี่ย อุ้ย อุ้ย สองตอกสองหลอก สองทีแตก เจ็บนะเจ็บในเกมนี้ก็ถือว่าแรงอยู่นะถ้าพูดถึงอ่ะ อาจจะไม่ได้แรงแบบ one hit kill อะไรเงี้ยแต่สองนัดตายนี่สำหรับตัวใหญ่นี่ถือว่า แรงนะ อะ โดดไม่ถึง ถ้าเกม ค่อนข้างที่จะแหลกสกระตุกเล็กน้อยก็ต้องขออภัยจริงๆนะคือเหมือนกับว่าตอนเนี้ย
Absolutely
คอมมีปัญหา
elimination. Wow.
ก็เลยเดี๋ยวกับว่า
Hold on, folks.
ปีใหม่อ้าวโอ้โห กำลังอธิบายเลยเฮียเซ็กคัดเพจ
The Kingfish swam to the top and banked their coins for the win. On behalf of our sponsors,
Winner is the Kingfish เห็นชื่อแล้วปวดใจ เกมที่2เนี่ยดูดิโอ้โหแทบไม่ได้ทำอะไรเลยมีเพื่อนทำอยู่ตัวเดียว <laughs> 6 ตัวทำเต็มที่แล้วฮะ ทำเต็มที่แล้วเต็มที่สุดๆแล้ว นี่ level up อันนี้คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะมันคือสติกเกอร์เหรอ นี่ได้ light build แล้วนี่ <laughs> เอาไว้ก่อนแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผมได้เรียนรู้แล้วว่าไอ้ medium build กับโหมดเกม2เกม Quick Cash กับ Bank It ของ The Final เป็นไงได้รู้แล้วว่าอะไรหลายอย่างเป็นยังไงรู้สึกว่าแม่งระเบิดภูเขาเผากระท่อมแบบนัวจริงๆถ้ายังอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับ The Final อีกก็ยังเหลืออีก2ตัวละครโน้ตที่จะเป็น Light กับ Heavy ซึ่งก็ดูก่อนฮะว่าจะทำดีไหมหรือคนดู ถ้าชอบอยากให้ทำก็บอกได้นะครับผม ส่วนในเรื่องของ Outlast ที่ทำทิ้งเอาไว้ก็ถ้ามีโอกาสจริงๆ จะเล่นให้จบให้ได้ภายในเดือนมกรานะครับผม ใจอยากให้เล่นให้จบให้ไวๆ เราจะได้เปิดเกมเนื้อเรื่องเกมใหม่ด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมถ้าเกิดว่าชอบใจชอบใจชอบชิบหายชอบวายป่วงสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ see you เจอกันครับ เกมมันก็เล่นยากเกิน